สวัสดีครับทุกท่านครับพาทุกท่านมาดูบรรยากาศภายในบ้านเหม้านะครับ บ้านเหม้าตำบลละทายอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ บ้านเหมานะครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นป้ายบ้านเหม้าภาษาอีสานนะชื่อบ้านเหมานี่แหละครับบ้านเหมาตำบลละทายอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนครับพี่น้อง ซ้ายมือเป็นโรงเรียนบ้านเหม้าหนองเรือนะครับ นี่คือบ้านเหม้าตำบลละทายอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ